เสร็จจากของนิพรก็มาของผมต่อเลยเนาะนะครับ ขึ้นไฮดรอลิก ใส่กรงก่อนนะครับใส่กรงใส่ก้อก่อนเนาะ อืม อืม
น้ำอยู่
ตัว ครับ เออ มา อืม โอเคสวยงามครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนาะอันนี้ช่างยัง
ยังครับ
ฮะ
ยังยังมา
ยังยัง นี่ พักไว้ให้ลูกค้า บิ๊กแบงนะครับ สี่โมงเย็นแห้งเอาล้อไว้นี่ อ่ะก็ไปใส่กรงก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เหล็กเนี่ยทีคนงานแล้วเฟี้ยงทิ้งหาย ลูกนี้ตื้นกว่าน้ำน้อยนะครับเอาลูกตื้นกว่าเนาะ หมุนหมุนตัวลงไปเนาะ ก็ นี่แหละคนเดียวผมก็ทำของผมอย่างนี้แหละค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ดูก่อนนะ น่าจะตรงนี้พอดี ท่อขับก็ดีอย่างนะครับ เอ ซี ท่านนะครับมันไม่เปลืองคนงานเนาะ มันไม่เปลืองแรงงาน คนเดียวก็ค่อยๆทำได้ไป ลากกันเลย ก็หมุนข้างหลังครับหมุนกลับ เดินหน้ามานิดนึง ก็ นี่ขยับไปขยับมาแล้วก็เอาไม้ออกนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ นี่ขยับไปขยับมาเอาไม้ออกเนาะแล้วก็จะ พอตรงปุ๊บ จะเอาไม้อันนี้ออกนะครับ ล้อต้อง ตัวมันเลื่อนมาต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี เนาะเนี่ยนะครับ อ่ะต้องมาอยู่ตรงไม้อันนี้แล้ว ตูดมันจะลงไปพอดีนะครับ อ่ะอีกทีเนาะขึ้นนี่เข้าเกียร์ไปแล้วนะครับ เข้าเกียร์ถอยไว้นะครับ เนี่ย อ่าเข้าเกียร์ถอยไว้นะครับ ก็นี่คือท่อขับมันก็ดีอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ตัดเครื่องเพื่อให้มีลมเอาลมเบรกนะครับ ก็ ว่างเกียร์หนึ่งค่อยๆไหลลงไป อ่าประมาณนี้นะครับ กลับขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวลูกปืนแช่น้ำนะครับ แค่นี้ แล้วก็ดับเครื่อง อ่าคาเกียร์ถอยอยู่ ชึบให้มันคาเกียร์อยู่อย่างนี้แล้วก็ไปไปหนุนล้อก่อนนะครับปิดสวิตช์ไฟ <coughs> นี่คือท่อขับนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะมันก็ มันดูเหมือนง่ายนะ เอฟ ซี เนาะนะครับ เอาก่อนอันนี้ ไอ้มดแดงทำไมไม่ช่วยกันเลยนะ ไอ้มดแดงมา มาใส่ด้านนี้เอาไว้กันมันไหล อ่ะใส่ด้านไว้ก่อน จานก็อยู่อยู่ในท่าเก็บนะครับนี่หมุนหมุนได้เนาะ โอเคก็ เรียบร้อยต่อปากนะครับ ต่อปากแล้วก็ไปขนอุปกรณ์ อ่ะอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่อย่างนี้ เดี๋ยวผมก็ต่อปากกับวิทน้ำได้เลยเนาะนะครับก็ เติมน้ำมันด้วยนะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน หนึ่งแกลลอน หนึ่งแกลลอนสองแกลลอนเนี่ยแกลลอนที่เอามาเนี่ยจะต้องเติมนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ดูเนาะ ไม่ให้น้ำมันหมดนะครับเพราะน้ำมันหมดแล้วมันแยกยากนะครับ อ่ะ เอาถังลงก่อนเนาะ ชึบเรียบร้อย เดี๋ยวมาอีกแกลลอนหนึ่ง จริงๆวิทย์ออกเนี่ยแกลลอนหนึ่งเนี่ยแห้งพอดีนะครับเนี่ยสามสิบลิตรเนี่ยแห้งพอดี แต่เราจะใส่เผื่อไว้นะครับแล้วก็ของที่พรเมื่อกี้นี่อีกด้วยเนาะ แกก็ไม่เอาน้ำมันกลับแกก็ให้มา คนเดียวก็จะหอบแห้งๆหน่อยประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนเนาะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมา เอฟ ซี ท่านมาเติมน้ำมันกันครับผมเนาะ ก็อย่างนี้นะครับ ตรงเนี้ยผมมีกองอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวให้ดูกองเนาะ เนี่ยผมจะมีกองอยู่เนี้ยชั้นหนึ่งนะครับปากถังเนาะ ไอ้ส่วนที่เครื่องนี่กองสองลูกก็ไม่เกี่ยวกันอันนี้คือกองปากถังกองเบื้องต้นคือกองขี้กระบินะครับแล้วก็ ผมจะดูดเอา เอฟ ซี ดูเนาะนี่สายยางเนาะดูดไอเสียบเข้าไปในนี้ สายยางนี่ก็ประมาณสองเมตรนะครับ เอฟ ซี ท่านเนาะเนี่ยแล้วก็จะดูดเอาคือน้ำมันมันจะไม่หกครับ เอฟ ซี ท่านเนาะ มันจะไม่หกเลยเนาะเดี๋ยวจะลอง ดูดให้ดูนะครับ อ่ะ กับโอเค เอาเนาะเห็นเห็นน้ำมันไหมอาจจะอาจจะไม่เห็นไม่ชัดเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่ะเรียบร้อย ก็ น้ำมันจะอยู่อย่างนี้นะครับอีกทีท่านนะมันมันจะตกลงมา น้ำหนักของน้ำเขาจะตกลงมาตรงนี้นะครับโดยความที่สายเขายาวสองเมตรเนาะแล้วก็จะพุ่งเข้าไปในนี้ ตรงนี้ก็มีกองชั้นหนึ่งนะครับตรงเนี้ยหัวใจสำคัญคือคือกองตรงเนี้ยนะครับกองปากถังนี่เนาะกองขี้กระบินะครับ น้ำมันโซล่าเข้าปาก อ่ะนี่คือความละเอียดอ่อนคือท่อสูบน้ำเนี่ยผมบอกอยากให้ทุกคนระวังเนาะท่อสูบน้ำหลายๆท่านถ้าเกิดเข้ามาดูเห็นคลิปผมเนาะคือ พยายามให้มีกองดักน้ำมันตรงวันตรงนี้ไว้นะครับหรือว่ามีมีปั๊มดูดก็ให้มีกองผ่านกองอีกชั้นหนึ่งเนาะ ก่อนที่จะเข้าลงไปในถังนะครับคือ คือท่อหรือว่าเครื่องสูบน้ำนะครับหรือเครื่องปั่นไฟเนี่ยตายน้ำตื้นตรงน้ำมันเนี่ยมาเยอะแล้วนะครับอีฟิวท่านเนาะไอ้เครื่องพังเนี่ยไม่คิดนะครับเอาไปว่าเป็นอุบัติเหตุเนาะ แต่น้ำมันเราเนี่ยพยายามจะให้ไม่มีปัญหาเนาะนะครับก็นี่ เรียบร้อยก็เติมหนึ่งแกลลอนอีกแกลลอนหนึ่งอยู่ข้างล่างนี่เนี่ยเนาะนี่ อ่ะก็เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะก็แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะรู้กันนะครับว่าผมจะได้กุ้งเยอะไหมนะครับเลี้ยงมา อ่าครบเทอมเนาะภาษาบ้านผมเรียกว่าครบเทอมโอเคก็ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับสิบเอ็ดโมงพอดีนะครับตอนนี้นะครับเนี่ยผมถึงเลือกวิทย์บ่อลูกนี้เนาะสิบเอ็ดโมงพอดี มันเวลามันน้อยนะครับคือรีบมากมันทำให้เครื่องเราโทรมเนาะต้องเร่งเครื่องมากนะครับถ้าวิทย์บ่อหน้ากระต๊อบนะครับ ลูกนี้วิทย์ไปเพียวๆเรื่อยๆขำๆไปเนาะน้ำพอเต็มปากเนี่ย เดี๋ยวก็แห้งเนาะแป๊บเดียวนะครับ พยายามทำให้เครื่องโทรมช้าหรือว่า ใช้ให้น้อยที่สุดประมาณนี้เนาะมันจะได้ใช้นานๆครับเครื่องมือเนาะ ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันอีกอันนึงก็ติดเครื่องวิทย์ได้นะครับนะครับ มาเป็นเพลาที่ ใช้วิ่งน้ำเนาะจากจากวิ่งขับบนถนนแล้วก็กลับมาเป็นเพลาวิ่งน้ำ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ก็ให้น้ำพุ่งหน่อยๆเนาะ ให้น้ำพุ่งหน่อยๆให้มันคุ้มกับค่าน้ำมันที่เราวิทย์นะครับ ให้มันเต็มปากท่อไว้ เอาก็หมุนแค่นี้ ของผมน้ำมันจะขึ้นแรงครับประตูมันใหญ่ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนฟูอวนจับกันเลยเนาะนะครับ นะครับก็ บ่ายสามโมงครึ่งพอดีนะครับ อ่ารถรถแพมาพอดีนะครับแล้วก็ มีอวนขาดนะครับเป็นประมาณสักเมตรสองเมตรเนาะ มีอวนขาดให้คนงานขึ้นอวนให้ก็อยู่นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จับอยู่ปักปลายปลายนู้น นู่นริมริมริมปลายบ่อผมนู่นเนาะ อันนี้อวนขาดนะครับ ให้คนงานเย็บอวนให้อยู่ ไอหมีนั่น คนงานพิเศษจับกุ้งอ่ะ เอฟ ซี ดูหมายหมี หมายหมีหาจับล่วงนะครับ ยังไม่ได้มาตัด อ่ะเดี๋ยวรอดูตอนแห้งเลยเนาะนะครับ มาดูตัว ไหนจะจะรัดดูดิ อ่ะโอเค ไป ใส่ถังเลยนะครับ เลอะไหมเออ ก็คนงานจะตรอมมาหากันเนาะ รถอวนรอบแรกนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับประมาณสักเจ็ดแปดสวิงเนาะขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ เอฟ ซี ดูว่าตัวใหญ่ไหมเห็นไหมนะครับเดี๋ยว กำลังขึ้นเรื่อยๆเนาะเอาขึ้นมาเรื่อยๆ ตรงนี้มันจะไม่มีกุ้งนะครับบอกผมเนาะมันกุ้งมาอยู่ตรงนี้นะครับกุ้งมาอยู่มุมโน้นโน่นมุมทุกทีก็จะอยู่มุมโน้นนะครับ จากจากกล้องมาก็จะเห็นแบบนี้นะครับ อย่างผมก็อยู่บนท่อเหมือนกันนะคุมท่อนะครับ มาดูเขาจับกันเลยเนาะ เที่ยวหนึ่งแล้วนะครับก็ได้มาสิบห้าสิบหกสวิง นู่นไหนพี่เห็นไหมตรงใบเนาะเดี๋ยวดูเนาะ นะครับกุ้งมาอยู่ตรงนั้นนะครับเนี่ย อ่าอ่ากุ้งจะอยู่ตรงนั้นนะครับ เออ ที่เดิมเขานั่นแหละ ไปตักขึ้นมาเรื่อยๆ อยู่โน่นนะครับปลาดุกตัวใหญ่ เสียงดังนะครับ ดับเครื่องเสียงดัง งานก็ตลบมาเนาะตลบอวนมานะครับ คนหนึ่งก็ไล่จากนู้นมา
ปลาดุกตัวปลาดุก
ดูดิมันก็ อย่างเงี้ยนะครับของผมอยู่ตรงนู้นนะกุ้งอยู่ตรงนู้นนะครับนี่ยังยังไม่ลงมาเนาะตรงตรงใบนะครับลงมาไม่ได้แล้วน้ำขาดแล้วนะครับบ่อมันไม่เรียบนะครับ น้ำขาดแล้วก็จะได้แค่นี้แหละ
เอาว่าปีก้อนเนี่ยมัน
ผมบอกว่าที่ผม หาหัว
น่าจะร้อยเจ็ดเนาะ
ได้แต่ข้ามากันอย่างนี้พอเลย
นู่นพาไปนู่นต้องฟาร์มตักนู่น
ไม่เจ็บมานี่
ใช่อยู่นั่นแหละเนาะที่เดิมมันน่ะเนาะ
นั่งไหน
น่าจะได้สักสี่ร้อยหมึก ฟาร์มเยอะ
เออสามร้อยไปปลายก็ยังดี พอได้ตังค์มั่ง
ฟาร์มเยอะกว่ายัด
อืม
นู่นปักนู่นเลยพา เดี๋ยวเด้งๆเลย
มัน มันก็ค้างงั้นว่าจำหน่อยพอเนาะนี่ด้วยเนี่ย อืมตรงเนี้ยด้านเนี้ยไม่มีกุ้งหรอกไม่ค่อยมีหรอก
มีริมเนี่ย
อืม
เอาดู
มาดูตอนล้าง
ตกไปกุ้งแพงได้สองร้อย
<laughs> อ่ะเก็บอวนก่อนนะนะครับ
นะลงถังนั่นแหละล้างไหนที่ล้างหรอก
อืม อืม
น้ำดี
ตัว ครับ ทิศทิศทิศกรอบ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 กุ้งไหมผมดูดิผมจะถ่ายรูป เออ มา อืม โอเคสวยงามขอบคุณครับ
ตั้งแต่ฝนฟ้ามาวันแรกเลยนะ
นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวใสๆสวยๆหน่อย จุดนี้น้ำมันเขียวก็มันสีมันเป็นมันเองเนาะนะครับ ไอ้คนรถก็ใส่น้ำแข็งไว้ ยังเหลือก้นบ่ออีกเยอะนะครับเพราะว่ามันมันไม่ลงเนาะมันเข้ามาในอวนนิดเดียวนะครับ อ่ะเก็บอวน
วันเข้าตาบางวันเข้าป่า แต่ถ้าปลายังกินได้
อืม
น้ำมัน
ดีเหมือนกันนี่พรดีเหมือนกันสร้างแร่ธาตุไงเพราะแร่ธาตุผมมันหมดอ่ะผมเลย
เนื้อไอ้ปลามันกินอยู่ด้วยไง
เออ
เออไม่เอาแบบ ของหมึกกล้ามกรามเยอะ
อืม
เอาน้อย แต่บอกแล้วมองโดดมองที่มองเฉยๆเออ
โดดเป็นแนวจริงจังนะ กำกำมันดันเนาะแล้วมันโดด เออ ล้างอีกไหม เออเที่ยวเอา เดี๋ยวจะรัดดูแป๊บนึง อ่ะโอเค